สวัสดีจ้า วันนี้เราจะเอาของเล่นชุดใหม่มาเข้ารังและแกะกล่องกันเลยดีกว่า เราจะเอาปลาดาวไป โอ้โห star fish ปลาดาวสีส้ม ว้าว น่ารักที่สุดไปเลย ไม่รู้ว่ามีฐานหรือเปล่า ว้าว มีฐานด้วย เราจะได้เอาไปรีวิวที่สวนสาธารณะหรือทะเลไง น้องๆจะได้ดู ว้าว เยอะมากเลย วู้ แล้วก็เอาไทรเซราทอปไปด้วย dinosaur dinosaur ว้าว ไดโนเสาร์จิ๋วของเรา พกพาง่าย น่ารักสุดๆไปเลย แล้วก็เอา chicken fighting chicken มาดูกันเลยดีกว่า ทะเดเปิดกล่องกันเลยนะ นี่ง่าย ว้าว ตัวนี้แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะ มีฐานไหมนะ โอ้โห มาถึงก็เอกเอกเอกเลย ว้าว ดูสิ โอ้โห ยิงรัวเลย ไหนเดินได้ไหม โชว์ตัวสิ โอ้โห อย่างซิ่งอ่ะ โอ้ มีเสียงเพลงด้วย ตัวนี้สีเหลืองนะ ที่จริงมีสีแดงด้วย เดี๋ยวเราไปหาสีแดงกัน แล้วก็เอา unicorn หมา unicorn ปีกหัก นี่เอาไปสองตัวเลย เอาไปใส่ที่ในรังนะจ๊ะ โอ้โห ไม่หุบเลย แล้วก็เอาม้าน้ำไปด้วยดีกว่า ม้าน้ำ ว้าว sea horse ม้าน้ำ มีฐานไหมนะ โอ้ นี่ก็มีฐาน น่ารักสุดๆไปเลย เอาม้าน้ำลงไปเก็บก่อน เพราะว่า chicken เขายังไม่หุบเลย Sea horse เอาปลาอีกตัวไหม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย